ก็จะร้องดังๆขอบคุณทุกคนที่เป็นแฟนคลับพวกเราด้วยนะครับผม
เอามาเสียงมาเสียงมา
ฉันคง พลาดสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ
เอามารุ่นมา
หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย
เที่ยวนี้ช่วยกัน
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
Yeah.
สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอโทรเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
เพลงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกๆคนที่อยู่เคียงข้างพวกเราเสมอมานะครับผมถ้าไม่มีพวกคุณไม่มีพวกเราในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ เย้ อ้าวเฮ้เฮ้เฮ้ขอเสียงพลังวัยรุ่นหน่อยได้ไหมครับ เที่ยวนี้พร้อมกัน
ที่รักกัน
ดัง
ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอโทรเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ตอบแทนความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ จะขอทำให้ดีที่สุด
ขอบคุณชาวอุบลมากๆครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
โอเคแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับรุ่นพี่เดอะสตาร์และสามคนสุดท้ายของเดอะสตาร์สิบสองคร
ขอบคุณคัร
บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ
อ่าอย่าเพิ่งไปไหนอยู่เล่นเกมมันก่อน
อ่า
เดี๋ยวเราแบ่งเกมแบ่งเกมอะไรล่ะแบ่งทีมเป็นสองทีม
แบ่งทีม ครับ
ทีมรุ่นพี่เดอะสตาร์และทีมเดอะสตาร์สองพร้อมแล้วปฏิบัติ
แบ่งทีมเลยอ้นมาเร็วอย่าวอแวร์ลูกมาเร็ว
ครับ
โอนไม่เอาเดี๋ยวตกเครื่อง
จะตกเครื่องไหม
เดี๋ยวตกเครื่องก่อนโอเครู้เรื่องนะ
อย่าวอแวร์วอแวร์
โอเคโอเค
รู้เรื่องนะเออ
โอ้ยดูจากสถานการณ์แล้วเราชนะอยู่แล้ว
เอาล่ะ
นะฮะ
ผมขอเพื่อนร่วมทีมผมขอคนที่ไม่ได้ใส่เสื้อช่องวันนะสามคนนะทีมละหกคนบนเวทีหนึ่งสองสาม
มามา
หก
เวลาออกไป รายงานหน้าห้องออกมาเร็วงี้ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกเจ็ด
ครับ ใครครับช้าสุดใช่ไหมครับลงไปครับขอบคุณครับ
อ๋อ
ค่ะคนนี้เห็นทุกรอบเลย
โอ้มันขึ้นบ่อยก็ไม่ได้นะ
โอเคอ้าวโอจับมามาโอจับคู่นะ
เอาจับจับคู่
โอจั
เอาจั
บ
บคู่
คู่ อ้าวขาวอยู่กับขาวดำอยู่กับดำอ่าอันนี้น่ารักเหมือนเป็นรุ่นน้องมาอยู่ทีมรุ่นน้อง
อ่าพอดี อ่า
อันนี้อยู่ทีมรุ่นพี่
ได้
อ่าเอาล่ะ
กติกา
กติกาคือเกม E Melody
โอ้
จากรายการซุปตาปาร์ตี้
เดี๋ยวจากซุปตาปาร์ตี้นั่นเองขอหนึ่งคนเป็นคนใบ้ธรรมดาเขาต้องวนใช่ไหม
ครับ
อันนี้คนใบ้แค่คนเดียว
เออ
E ร้องเพลงเป็นเสียง E ออกมาให้เดอะสตาร์เป็นคนร้อง
โดมเงินโดม
อ่า
เลือกมาหนึ่งคนทีมรุ่นน้องเอาใครเป็นคนร้อง E
ผมรุ่นพี่ผมส่งโดมครับ
อ่า ร้องเพลงแต่ใช้คำว่า E แทน
ใช้คำว่า E มาเลยพี่บิ๊กมา
อ่าและจัมโบ้
อ่าพี่โก้
ในฐานะที่อยู่มานานกว่า
ครับ
ได้เริ่มก่อนเราให้เวลาหกสิบวินาที
หกสิบวิ
หกสิบวิ
ได้ครับ
ทำให้ได้มากที่สุดใครได้มากกว่าแพ้
โอเค
บ้ามากกว่าชนะสิ
ฟังฟัง ผมก็โอเคไปหมดแต่ตอนนี้
ชีวิตมันโอเคอยู่แล้วแหละ
ไม่เป็นไรครับเล่นเกม
อ๋อ เอาล่ะเริ่มด้วยทีมรุ่นพี่นะเราชิดก่อน
ครับ
ครับ
เราชิดก่อนเราดูลวดลายเขาก่อน
มา
คนแพ้ถอยไปเออ พื้นที่ของคุณชนะ
พร้อมนะพร้อมนะ
เอายากอะไร
พร้อมนะ หกสิบพี่พี่ดูนี่หันห้ามหันมาดูนะ
อย่าหันไปหาพี่แฟงนะทุกคนอย่าหันไปหาพี่แฟง
อย่าหันนะหันหันมาเอาไม้ตีเลยนะ พร้อมนะครับ
<laughs> ตั้งใจฟังนะ
มีไม้ไหมมีไม้กันไหมยื่นไม้
ข้ามไหมโดมข้ามไหม
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
อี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 
รักไม่ไม่อะไรนะ
รักอะไรรักอะไร
รักรักของนิวจิ๋วอะ
อีอีข้ามข้ามข้าม
เออนั่นแหละ
อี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 
อยู่ต่อเลยได้ไหม
ดีมาก หนึ่งคะแนนอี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 
เออคนมา
คนมาด้วยกันถูกครับ
คนมาเลยครับ
อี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 
เอาไปเลย
เอาไปเลยถูกครับ
สามครับ
อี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 เก้าพันถูกครับ
สี่ครับ
อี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  เก่งมากครับถูกครับ อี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  อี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 ฝั่งนี้ถูกครับ
ได้ทั้งหมดห้าเพลงห้าคะแนน เอาล่ะต่อไป ทีมรุ่นน้องบ้าง นะครับเราต้องโชว์แสนยานุภาพให้รุ่นพี่เขาได้เห็นนะ
ไหวเปล่าไหวเปล่ายอมแพ้ได้นะน้อง
เขาได้เท่าไหร่นะพี่เขาได้เท่าไหร่
ทำให้ได้ทำให้ได้หกเพลง ถ้าทำได้เก่งกว่ารุ่นพี่
มันมีบทลงโทษอะไร
อย่าหันไปหันมาบิ๊ก บิ๊กบิ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมนี้มีการโกงเกิดขึ้น
หมดเวลาเองพี่
เธอเธอเธอ
ข้ามครับ
คุณเลยคุณ คุณเลยคุณนะ
ถูกต้อง
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยว กบฏหรือเปล่าเนี่ย เพลงสุดท้ายตอบไม่ได้ เพื่อดาวดวงนั้นไง
เพลงมึงร้องแท้ๆเลย ไอ้เดอะไอ้แชมป์เดอะสตาร์
ได้ไปทั้งหมด ห้าคำห้าคะแนน เพราะฉะนั้น ชนะทั้งคู่
ผมไม่ได้แพ้
เอาละแจกเสื้อเลยแจกเสื้อเลย
เอาเสื้อขึ้นมาเลยค่ะ
หกตัวเลยจ้ะเออชนะทั้งคู่ มีอย่างนี้ด้วยนะเออแข่งแล้วแข่งแล้วเสมอปั๊บชนะทั้งคู่ แจกครับเอาถ่ายรูปร่วมกันด้วย
แจกเสื้อได้เลยค่ะ ขอถ่ายรูปรวมนะคะ นั่งข้างหน้านั่งได้เลยนะคะ ชิดๆกันนะคะ
เอาละครับผมและที่สำคัญ อยากได้ไหมให้พร้อมลายเซ็นหน่อยอยากได้ไหม เอาหย่อมนี้หย่อมหนึ่งก่อนนะ ระวังระวังตกใส่หัวนะ หนึ่งสองสาม ขอรูปถ่ายรูปก่อนอันหนึ่ง สอง เอาละครับผมวันนี้ขอบคุณชาวอุบลราชธานีทุกท่านนะฮะที่มาร่วมสนุกกับงานวันยกช่องของเรานะฮะเอาปรบมือให้ผู้โชคดีหน่อย
ขอบขอบคุณนะคะผู้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณผู้ที่
ร่วมเล่นเกมค่ะ แล้วก็ขอบคุณศิลปินทุกท่านด้วยที่มาในวันนี้ค่ะ
บรรดาน้องๆเดอะสตาร์ด้วยที่มาในวันนี้นะรวมทั้งดาราศิลปินอีกหลายท่านเลยนะงานวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่รับการสนับสนุนจากสปอนเซอร์ของเราครับ
ยาวีกิฟต์ทำให้เรื่องผู้หญิงเข้าใจง่าย
ขอบคุณดอกบัวคู่สบู่ไวท์นิ่งมะขามเผยผิวเรียบเนียนกระจ่างใสด้วย เอ เอช เอ จากธรรมชาติครับ
New Vios All Time Friend เติมน้อยสนุกนาน
ขอบคุณบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบถ้วยตรายำยำเต็มเต็มเนื้อเต็มเอียดเบียดเต็มถ้วยครับ
ขอบคุณผงซักฟอกเปาซิลเวอร์นาโนหนึ่งเดียวที่มีซิลเวอร์นาโน ยับยั้งแบคทีเรียได้จริง ลดกลิ่นอับ ไม่ต้องง้อแดดค่ะ
และขอบคุณสมหวังเงินสั่งได้ครับสินเชื่อทะเบียนรถทุกประเภทที่กลุ่มธนาคารเทซิสโก้นะกู้ง่ายไว้ใจเรา เอาล่ะเดี๋ยวเราก่อนจะจากกันไป เรามาถ่ายรูปหมู่ด้วยกันหน่อยเลยดีกว่าอ้าวชาวเดอะสตาร์หันหลังเร็ว
หันหลังนะครับถ่ายรูปหมู่กันถ่ายรูปด้วยกันมา
ถ่ายรูปด้วยกันเร็วถ่ายรูปด้วยกัน
ถ่ายรูปด้วยกันถ่ายรูปด้วยกันครับ
อ่ะอย่าอย่าเพิ่งแจกอย่าเพิ่งแจกเราถ่ายรูปด้วยกันก่อน
เซลฟี่กันดีกว่ามาเร็ว
อ้าวมาพร้อมครับ พุทธานะฮะที่ช่องสามสิบเอ็ดครับ
ค่ะ และก็สำหรับใครนะคะที่อยากอัปเดตข่าวสารกิจกรรมต่างๆของช่องวันนะคะ สามารถเข้ามาติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัน เอช ดี ดอท เน็ต นะคะ หรือว่าโหลดแอปพลิเคชันช่องวันมาไว้นะคะสำหรับคนที่เล่น Facebook Instagram หรือว่า YouTube แล้วก็ Twitter นะคะ เพียงแค่ search คำว่าช่องวันค่ะ ก็สามารถกดติดตามได้เลย
อ่าฮะหลังจากกิจกรรมบนเวทีจบลงแล้วนะครับบูธสปอนเซอร์ของเราก็ยังมีกิจกรรมกันต่อไปนะฮะวันนี้ขอบคุณชาวอุบลราชธานีทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานของเราในวันนี้แล้วก็หวังว่าเราจะได้รับใช้ทุกท่านอย่างนี้เรื่อยๆไปนะติดตามทางช่องวันสามสิบเอ็ดกับผลงานของพวกเราทุกคนวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ